สบายตาสบายใจ เย็นชุ่มฉ่ำเลยนะคะ นั่งมองดูสายฝน มองท้องฟ้า ทุ่ง เพลินๆนะคะ ฝนตกริน นอนหลับสบายเลยนะคะ เย็นๆอย่างนี้นะคะ นั่งมองไป หญ้าต้นไม้นะคะ อากาศแบบนี้ควรนอนเป็นที่สุดเลยค่ะ เขียวชอุ่มเลยนะคะ รอบๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะ รู้สึกชุ่มค่ะหญ้าต้นไม้นะคะ อากาศแบบนี้ควรนอนเป็นที่สุดเลยค่ะ เขียวชอุ่มเลยนะคะ สบายตาสบายใจ เย็นชุ่มฉ่ำเลยนะคะ นั่งมองดูสายฝน มองท้องฟ้า ทุ่งค่ะ ฉ่ำ เหมาะแก่การนอนที่สุดเลยนะคะ ถ้าเหนื่อยก็พักกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้อยู่เสมอค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้นเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะคะ ฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ สบายตาสบายใจ เย็นชุ่มฉ่ำเลยนะคะ นั่งมองดูสายฝน มองท้องฟ้า ทุ่ง สบายตาสบายใจ เย็นชุ่มฉ่ำเลยนะคะ นั่งมองดูสายฝน มองท้องฟ้า ทุ่ง สบายตาสบายใจ เย็นชุ่มฉ่ำเลยนะคะ นั่งมองดูสายฝน มองท้องฟ้า ทุ่งรอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะ รู้สึกชุ่มสบายตาสบายใจ เย็นชุ่มฉ่ำเลยนะคะ นั่งมองดูสายฝน มองท้องฟ้า ทุ่งเพลินๆนะคะ ฝนตกริน นอนหลับสบายเลยนะคะ เย็นๆอย่างนี้นะคะ นั่งมองไปค่ะเพลินๆนะคะ ฝนตกริน นอนหลับสบายเลยนะคะ เย็นๆอย่างนี้นะคะ นั่งมองไป สบายตาสบายใจ เย็นชุ่มฉ่ำเลยนะคะ นั่งมองดูสายฝน มองท้องฟ้า ทุ่ง สบายตาสบายใจ เย็นชุ่มฉ่ำเลยนะคะ นั่งมองดูสายฝน มองท้องฟ้า ทุ่งค่ะ